ทำให้พ่อแม่แฟนเพลงรู้จักต้นข้าว ชื่อบทเพลงอะไรคะ จากบทเพลงนั้นนะคะ จนถึงวันนี้ หนูเลยอยากจะมอบย้อนไปอดีตนะคะ ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน แต่ในเทปแรกเนี่ย เราก็ ไม่ได้หวังอะค่ะไม่ได้หวังอะไรเลยว่าจะได้มาไกลมากมายอะไรขนาดนั้นนะคะ หนูได้รับโอกาสหนูโชคดีมากๆที่ได้มาถึงวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ขอย้อนเทปหนึ่งนะคะในการดวลเพลงชิงทุนนะคะด้วยบทเพลงอะไรจ๊ะ ดาวเรืองดาวโรยจ้า พ่อแม่ช่วยกันร้องดังๆนะจ๊ะเดี๋ยวยื่นไมค์ให้เลยโอเคค่ะ ค่ะ ตอนทำนา ก็ชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อเขาเฟืองเลืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือ เปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองชื่อเมือง นองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราวคำยอดยอ กันเกลียวกราว ด้วยข้าสาววิไล พาไปลองจากกล้องถ่ายหนังแม่ ก็เขินจังแต่ถ้านั่งคง ใจ อนิจจาถ้าไม่ทันรัง ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา ดาวดาวเรือง นางแววดาว สิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองนอนไอ้หนุ่มสาวมา เรียกมา ดาวโรย โอ้ยแม่จ๋า ร่วมกิจกรรมกันหน่อยยกโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟลชขอทะเลดาวสวยๆหน่อยจ้า ยกโทรศัพท์ขึ้นมาหน่อยนะคะเปิดแฟลชให้หน่อยแล้วโบกมือโบกไม้พร้อมกันนะคะ เป็นความทรงจำดีๆที่ปทุมธานียกโทรศัพท์หน่อยนะคะ พาไปลอง อนิจจา ไม่ทัน ดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรือง แล้วดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข้าวกลางนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซว เออ เรียกมา โร ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ หวานมากนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ๋า น้ำหวานเลยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากเลย
ต้นข้าวรับเงินก่อนลูก มาต้นข้าวรับเงินก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะ